คนพิการคือแรงบันดาลใจที่สำคัญ คนพิการประเทศเรานะครับ มีความสามารถมาก ฝึกฝนตั้งใจมุ่งมั่นทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วสร้างความภูมิใจให้กับประเทศได้ รายการที่แข่งขันนะครับเขาเรียกว่า Asian Youth Para Games นะครับ ประเทศที่เป็นเจ้าภาพคือประเทศบาห์เรน จะมีการแข่งขันอยู่ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ นักกีฬาที่ของเราที่ไปเนี่ยครับเป็นนักกีฬากลุ่มใหม่ หรือเป็นนักกีฬาหน้าใหม่ จะไปพัฒนาฝีมือ ที่สำคัญครับ นักกีฬาที่ไปพาราลิมปิกเกมยังเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ผลการแข่งขันที่ผ่านมาเราได้กว่า 10 กว่าเหรียญทองที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับเราวางไว้เนี่ยต้องสูงกว่า 10 กว่าเหรียญทองนั้น ถือว่าเป็นโอกาสดีที่การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เป็นการแข่งขันที่ต่อเนื่องจากพาราลิมปิก เสร็จแล้วครับ มันเป็นยูธซึ่งอายุไม่เกินประมาณ 20 ปี จะเป็นนักกีฬาที่พัฒนาต่อเนื่อง ไปที่เอเชียนพาราเกม นักกีฬากลุ่มนี้คือกลุ่ม Road to Paris ที่เราจะไปต่อยาวเลย ถ้าหากว่านักกีฬารุ่นพี่นะครับ ไม่สามารถที่จะเดินต่อได้ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะต่อเนื่องเข้าไปครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยมีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมกีฬานะครับ เราส่งเสริมกีฬาทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย ไม่เว้นไม่แยก กีฬาคนพิการเนี่ยนะครับ การดำเนินชีวิตของเขานะครับ ก็ต้องใช้ความสามารถต้องดิ้นรนในการที่จะอยู่นะครับ ปรากฏว่าเขามีความสามารถและศักยภาพของเขาตรงนั้นสามารถที่จะไปอยู่ในเวทีโลกได้ ตัวนั้นคือแรงจูงใจ แรงบันดาลใจนะครับ ให้เยาวชน หรือให้กับประชาชนในประเทศนี่เห็นว่าคนพิการของบ้านเรานะครับ มีศักยภาพที่สูงมาก แล้วสร้างความภูมิใจให้กับประเทศได้ ที่สำคัญครับ เล่นกีฬาในระดับมหกรรมนี้ไม่สูญเปล่าครับ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติมีรางวัลให้กับนักกีฬาด้วยครับ
สนับสนุนโดย